จารึกความเป็นไทย
ที่มาของเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นมีตำนานและเรื่องเล่าต่างๆมากมาย แต่ที่ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน เชื่อกันว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เกิดมาจากเรื่องเล่าของเทพธิดาฉางเอ๋อ เทพธิดาแห่งดวงจันทร์ของชาวจีน ที่ได้กินยาอายุวัฒนะเพื่อช่วยคนรัก และได้ไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ โดยเชื่อว่าเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เทพธิดาฉางเอ๋อจะมาช่วยดลบันดาลให้ผลผลิตของชาวบ้านเจริญเติบโตงอกงาม ชาวบ้านจึงแสดงความขอบคุณด้วยการทำขนมไหว้พระจันทร์ถวายนั่นเอง ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนก็ยังคงร่วมสืบสานตำนานความรักของเทพธิดาฉางเอ๋อผ่านเทศกาลไหว้พระจันทร์ในทุกๆปี และนี่คือจารึกความเป็นไทย